สองหนุ่มฮอต อินสาริน จับคู่ เกรท สพล ครั้งแรกขึ้นแท่นคู่วายในฝัน เรียกว่าเป็นคู่วายในฝันที่เป็นจริง เมื่อนักแสดงหนุ่ม อินสารินรณเกียรติ กับหนุ่ม เกรท สพลอัศวะมั่นคง โคจรมาเจอกันในซีรีส์วายครั้งแรกเรื่อง วันดีวิทยา เปิดตัวอย่างมาก็ชวนกรี๊ดฟินจิกหมอน รวมทั้งเลิฟซีนสุดหวิวเจอทั้งคู่ด้วยกันครั้งแรกเลยต้องชวน อินเกรทถามเริ่มจากความเป็นนักแสดงหน้าใหม่ GMMTV เกรทก่อนอื่นเลยเราสองคนขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ในที่สุดเกรทก็เล่นซีรีส์วายอย่างที่แฟนๆรอคอย เกรทอย่างที่ผมพูดไปปีที่แล้วว่าจะแก่ไปไหม สุดท้ายแล้วก็ได้อยู่ เห็นตัวอย่างครั้งแรกผมก็เขินนะ โป๊จังเลย ตอนถ่ายก็มี save แต่ก็อย่างที่ได้เห็นในตัวอย่าง ฝากด้วยครับแล้วนี่ก็เป็นเรื่องแรกของน้องอินที่เข้ามาที่นี่ด้วย อิน ซีรีส์ของเราเรื่อง วันดีวิทยา ครับอินรับบทเป็นคุณหมอชื่อ วันดี ครับ เกรทส่วนผมรับบทเป็นนักมวยครับชื่อ ยอยักษ์ ครับ อิน ถามว่าหมอกับนักมวยมาเจอกันได้ยังไง จริงๆก็ห่างกันมากครับ แต่วันดีโดนหักอกมาความสัมพันธ์ที่คลุมเครือมา 8 ปีโดนหักอกมาก็ไปร้านสังสรรค์คิดว่าต้องเผด็จศึกใครให้ได้สักคนเพื่อเริ่มต้นใหม่ ก็ไปเจอเขา เกรทผมเป็นนักมวยดีกรีแชมป์ไปสังสรรค์เหมือนกันเริ่มอิ่มตัวกับการซ้อมมวยแล้ว เริ่มมีปัญหากับพี่ชายก็เลยไปดื่มก็ไปเจอเขานี่แหละ เขามาอ่อยเรา อิน ผมเป็นหมอที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล เป็นเคมีที่ไม่มั่นใจ เรื่องนี้ก็มีทั้ง comedy และดราม่าโรแมนติก เกรท คนอื่นบอกว่าได้ก็ได้ กับซีรีส์เรื่องนี้คนดูจะได้เห็นความสัมพันธ์ เพราะนอกจากฝั่งอินที่มีความคลุมเครือมานานแล้ว ฝั่งผมก็มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเหมือนกัน มีปมเหมือนกัน ความเป็นอินสาริน และเกรท สพลมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง อิน ผมให้เครดิตเขาผมพูดกับเขาว่าคุณหล่อขึ้น เกรท ก็ต้องขอบคุณคุณหมอทุกท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนเรายังไม่ค่อยรู้ไงโตขึ้นหน้าเข้าที่ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้เล่นด้วยกันเป็นไง อิน ยอมรับว่าตอนแรกคิดไม่ออกเพราะรู้จักกันมานานมาก10 ปีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพี่ที่จำได้ว่าเฉิมเฉิมคนหนึ่ง แต่ก็โอเคเขาเป็นคนที่อินสบายใจในการทำงานร่วมกัน อินเคยเล่นซีรีส์วายมาก่อน ได้แนะนำอะไรเขาไหม อิน ไม่มีเขาค่อนข้างช่ำชองที่เห็นในตัวอย่างเขาเล่นเทคเดียวนะครับ เกรท เราก็ไม่ได้ช่ำชองอะไรแค่ไม่อยากให้น้องเปลืองตัวหลายที เล่นตามมบรีฟอาจจะมีนิดๆหน่อยๆเกินไปบ้าง อิน ตอนเห็นชื่อเรื่องก็ไม่ได้เตรียมใจอะไร คิดว่ามันใสๆซีรีส์ครอบครัว เกรท ตอนที่เขาส่งมาคิดว่าตลกแน่ๆแต่พอเห็นบทและได้ลองเล่นเอาเรื่องอยู่ๆในตัวบทมีฉาก NC เยอะไหม อิน ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะครับความจริงเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วนิยายก็มีอยู่แล้วประมาณนึงเหมือนกัน เกรทตอนเล่นก็มีเขินบ้างบางจังหวะดีกว่าจังหวะที่ยังไม่ลงล็อกกันจริงๆก็เตรียมใจแหละเพราะเราก็รู้สึกอยากทำให้เต็มที่เราคุยกันตั้งแต่อ่านบทครั้งแรกกว่าเราอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุด NC จะเป็นยังไงพวกขอมาจะเต็มที่ครับด้วยความเราทั้งคู่เป็นพระเอกมามีกรอบอะไรไหม อิน จริงๆไม่ได้มีกรอบครับแต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นเทคนิคการแสดงที่แตกต่างกันกับที่นี่ก็มีการปรับจูนกันมีโอกาสได้คุยกับพี่ออฟนพนัทเขาก็อยากให้เล่นสบายขึ้นจูบจริงได้ เกรทก็จริงไปแล้วครับอินก็เลยไปเยอะแล้วทุกอย่างเป็นไปตามหน้าที่การงานจะสร้างตำนานบทใหม่ไหม เกรทต้องดีๆอินก็มีโอกาสได้คุยกันว่าจะทำเป็นซีรีส์ที่ครอบครัวก็ดูได้กดดันไหมหลายคนรอดูคู่เราความคาดหวังเลยจะสูง เกรทมันเป็นความตื่นเต้นมากกว่าเราได้มาเจอกันเรื่องแรกด้วยรู้จักกันมานานด้วยคนก็เหมือนเชียร์มาตั้งแต่เด็กแล้วมันก็ค่อยๆจางหายไปแล้วก็กลับมาเรื่องนี้ค่อนข้างตื่นเต้นหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับผู้ขอมาจะทำให้เต็มที่ที่สุดการจัดแสงมีผลไหม เกรทอาจจะต้องสาดไฟมาที่ผมตอนแรกผมก็คิดว่าตัวเองค่อนข้างขาวแต่พอเอามาเจออินปุ๊บคล้ำเลยเป็นผู้ชายผิวแทนหน่อยก็สร้างเรื่องนะภาพในไอจีที่ลงอ่างตีฟอง อินก็ต้องสร้างเรื่องเป็นธรรมดาก็ตั้งใจลงคนแซวเยอะไหม แซวเยอะๆเห็นว่ารูปมันไกลๆเน้นวิว เกรทผมเห็นแล้วแต่ไม่ได้เข้าไปแซว ฝากซีรีส์หน่อยเกรทฝากซีรีส์วันดีวิทยาด้วยนะครับฝากเราสองคนและทีมนักแสดงด้วยครับสนุกมากแน่ๆขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ